สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตาพิมพ์จิ๋วหลวงพ่อเชยวัดโพธิ์ทองล่างค่ะ สำหรับคลิปนี้มีอยู่ห้าองค์นะคะ อิมต้องแจ้งก่อนว่าคลิปนี้เป็นพระฝากขายนะคะ รอบนี้ราคาก็เลยไม่ได้แพงมากเพราะว่าเจ้าของพระนะคะ คนฝากขายเขาตัดแบ่งให้อิ่มถูกนะคะ ก็คือเขาตั้งราคาตัดตัดแบ่งให้เรานะคะ ในราคาที่ถูกเราก็เลยสามารถที่จะเอามาเปิดในราคาถูกได้นะคะ เพื่อที่จะได้ปล่อยเร็วแล้วก็ปล่อยง่ายนะคะเนื่องจากว่าเป็นองค์ที่เล็กจิ๋วมากนะคะ เดี๋ยวอิ่มจะมีภาพนิ่งนะคะ อยู่ตรงท้ายคลิปนะคะ ดังนั้นคลิปที่อิ่มพูดและอธิบายนี่คืออธิบายที่มาที่ไปของพระชุดนี้ก่อนนะคะ เห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับขนาดเหรียญห้าบาทนะคะ องค์พระจะเล็กนิดเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ ราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะแล้วก็มีเป็นราคาที่ยังต่อรองได้ถ้าเหมาหลายองค์ก็ลดให้พิเศษนะคะ ส่วนใครที่สนใจก็ทักไปในไลน์ได้นะคะ ไลน์อิ่มอยู่ใต้คลิป เบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวภาพนิ่งอิ่มก็จะถ่ายนะคะ แล้วก็เอาต่อไว้กับไว้อยู่ท้ายคลิปนี้นะคะ หลังจากที่อิ่มพูดจบแล้วนะคะ ก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะ แล้วถ้าใครที่สนใจจะดูภาพนิ่งเพิ่มเติมก็ไปดูได้ที่ทักไลน์อิ่มมานะคะ เดี๋ยวอิ่มจะส่งรูปให้ดูในไลน์นะคะ แชทไลน์ส่วนตัวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ